ครับวันนี้ก็จะพามาชมนะครับ กับเกมที่เคยรุ่งในอดีต แต่ตอนนี้กลับร่วงนะครับกับ ห้า เกมยอดฮิตที่เคยมีคนได้รับความสนใจมาก่อนนะครับอ่ะก่อนจะไปฟังฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ โอเค นั้นเรามาดูกันเลยว่า ห้า เกมอดีตเคยรุ่ง แต่ตอนนี้ร่วงราคา ไม่ถึง หนึ่ง บาทจะมีเกมอะไรบ้าง อ่า มาเกมแรกเลยครับ Satoshi Monster นะครับ ซึ่งเป็น เอ่อ เป็นเกมที่เราซื้อป้อมนะครับ แล้วก็ อ่า ให้ตัวป้อมน่ะยิงพวกสัตว์ประหลาดนะครับ เนี่ย เป็นพวกสัตว์ประหลาดอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ยิงแล้วก็จะได้รับ reward กลับมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคากันเลย นี่นะครับ สำหรับ Satoshi Monster นะครับ อดีตเคยทำไว้สูงสุดที่ แปดบาทสี่สิบสาม สตางค์นะครับ แต่ตอนนี้นะครับราคาเพียง ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อ หนึ่ง เหรียญเท่านั้นนะครับ โอ้โห ร่วงเยอะจัดเลย อันนี้เป็น all time นะครับ ตั้งแต่เริ่มมานะครับ ตั้งแต่ read มา เดือนที่สองนะ ผ่านมาเดือนเดียวนะครับ ราคาตกฮวบเลยนะครับ อ่า วันที่สองเดือนสองนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ วันที่ ยี่สิบสาม เอ้ย ยี่สิบสอง เดือนสามนะครับ ผ่านมาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ โอ้โห ราคาจากที่ แปด บาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบสี่ สตางค์เท่านั้น โอเค ไปดูเกมที่สองกันเลยครับ ไล่เลยนะครับ เกม Rooster Battle หรือว่าเกมไก่ชนนั่นเอง อ่า เป็นเกมเอาไก่ไปสู้กันนะครับ แล้วก็ได้รับ reward มานะครับ อ่า เนี่ย Rooster Battle นะครับ นี่นะครับ จะเกมจะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกราฟกันเลยว่าตอนนี้ราคาเหลือที่เท่าไหร่ ไป ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ด สตางค์นะครับผม หรือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง หรือว่า สิบเอ็ด สตางค์นะครับ โอเค สูงสุด สิบสอง บาทนะครับ ไปดูกราฟกันเลย จะเป็นยังไง all time ใช้เวลาเท่าไหร่ ราคาถึงร่วงได้ขนาดนี้ อ่า นี่นะครับ ตั้งแต่ เอ่อ วันที่หนึ่งนะครับ อ่า ตั้งแต่ปีหกสี่ อ่า วันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับ หรือว่าเดือนธันวาคมนะครับ ประมาณใช้เวลาสี่เดือน จน ถึงปัจจุบันนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สาม อยู่ที่ สิบเอ็ด สตางค์นะครับ แต่ก็เริ่มเริ่มลงมาตั้งแต่นี้นะครับ เริ่มลงมาไหลลงมาบาทตั้งแต่ เดือนที่หนึ่งนะครับ หรือว่าเดือนมกราคมนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ราคาไหลลงเป็นโจ๊กเลยนะครับ กับเกมที่สอง Rooster Battle นะครับ โอเค แล้วเราไปดูเกมที่สามเลยนะครับ ผมจะไล่เรียงราคาตรงนี้นะครับอ่าราคาสูงสุดที่เขาทำได้นะ โอเค ไปดูเกมที่สามเลยครับ บี เอ โอ อี หรือ Business Age of Empire เป็นเกม หุ่นนักขุดนะครับอ่าจะเป็นเกมหุ่นยนต์เอาไปขุดตามแร่ตามเหมืองต่างๆ แล้วก็ได้เป็น reward กลับมานะครับ ปล่อยให้ขุด ให้หุ่นของเรานี่ขุดไปนะครับทำงานไป เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยนะครับอ่าว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ โอเค กราฟตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ สตางค์นะครับ กับราคาที่สูงที่สุดนะครับ คือ สิบสอง บาทที่เคยทำได้ Business Age of Empire นะครับ เกมนี้ผมเคยรีวิวไว้ก่อนหน้าแล้วถ้าใครอยากไปดู รีวิวเกมตัวเกมนะครับ ผมก็แนะนำให้เข้าไปดูในช่องของผมนะครับ ว่าตอนนั้นที่ผมเคยแนะนำว่า เออไม่ได้มาฝัดนะครับ ว่าเกมนี้มันน่ากลัวอยู่นะ เนี่ยตอนนั้นผมรีวิวน่าจะประมาณช่วงเดือนสองน่าจะประมาณนี้ที่มันกำลังจะโดดขึ้นไปนะ ที่กราฟมันกำลังขึ้นไปนะครับ อ่ะเรามาดูตัวกราฟเลยดีกว่า ใช้เวลานานเท่าไหร่ มันถึงตกร่วงขนาดนี้นะครับ all time ดู all time นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ อ่า ตั้งแต่เดือน เดือนมกรานะครับ ประมาณเกือบสิ้นเดือนมกรา อ่า จนมาถึงประมาณตรงนี้อยู่ทรงประมาณเดือนสามนะ ต้นเดือนก็ใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับ เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ราคาก็เหลือแค่ หกสิบ สตางค์นะครับ จากสูงสุดที่ สิบสอง บาทนะครับ อ้าว เราไปดู เกมคนไทยบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับเกม Fishing Town นะครับ เป็นเกมตกปลา เป็นเกมของคนไทยเรานะครับ ซึ่งแต่ก่อนเป็นเกมสองเหรียญนะครับ อ่า เป็นเกมตกตกปลา แล้วก็จะได้ตัวปลามาแล้วก็ไปขายเป็นเหรียญ ได้ออกมาเป็นเหรียญกิวนะครับ แล้วก็เอาไปแลกขายนะครับ ซึ่งค่าแลกเข้าเนี่ยเขาก็จะให้ซื้อเป็นซื้อเบ็ดนะครับ ซื้อเป็นเบ็ดตกปลาเพื่อที่จะเอาไปตกปลา แล้วรับรางวัลออกมาเป็นเหรียญกิวนะ เราไปดูราคาแต่ก่อนเลยนะ แต่ตอนเนี้ย เออ แต่ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนว่า จะให้ ซื้อเป็น อ่า บี ยู เอส นะครับ บี ยู เอส ดี นะอ่า ก็มาดูราคาแต่ก่อนนะครับ ขึ้นไปอยู่ที่ สิบหก บาทนะครับสำหรับตัว เหรียญนะครับ ตัวเหรียญ เอฟ เอช ที เอ็น ตัวนี้นะครับ หรือ Fishing Town ตอนที่เริ่มซื้อทีแรกนะครับ ก็อยู่ที่ สิบหก บาท ตอนนี้ราคาตกมาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด สตางค์นะอ่าประมาณ หกสิบ สตางค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลย ว่ากราฟจะเป็นยังไงนะ all time โอเค นี่นะครับ ตัวเกมที่เปิดเข้านะครับ ก็น่าจะปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วเดือนธันวาคมนะครับ ราคาก็อยู่ที่ เอ่อประมาณ สิบ กว่าบาทขึ้นนะครับ อ่าแล้วเริ่มร่วงลงมาตั้งแต่นี่ครับ น่าจะช่วง สิ้นปีนะ มกราก็เริ่มร่วงลงมาแล้ว นะครับ จนมา ต่ำสุดน่าจะเดือนเดือน เดือนที่สองนะ เดือนที่สองมกรากุมภาเดือนกุมภาเริ่มเหรียญเริ่มนิ่งแล้วครับ ตอนนี้เริ่มไม่ขยับอะไรแล้ว ก็ตัวนี้ทำไว้สูงสุดที่ สิบหก บาท และต่ำสุด ก็คือตอน ต่ำสุดก็คือ น่าจะเท่าเท่าวันนี้เลยนะ เท่าวันนี้เลยต่ำสุดก็คือ หกสิบ สตางค์นะ โอเค สำหรับเกมไทยเกมนี้นะครับ Fishing Town แล้วเราไปดู อีกเกมนะครับ ปิดเกมปิดท้ายด้วยเกมที่ห้าอ่า เกมที่ห้า ที่มีอาจจะมีคนอวยเยอะนะ อันนี้ก็ไม่ได้มาฝัดเอาเป็นพูดตามความเป็นจริงเนาะ Spaceship นะครับอ่าเหมือนเอา หุ่นยศเอ้ย หุ่นรบยานอวกาศอะไรหุ่นรบนะครับ เอาไปสู้ในอวกาศนะครับ จับตัว ตีสู้นะครับ ยิงสู้กันนี่นะครับก็จะเป็นหุ่นรบต่างๆนะครับ อ่านั้นเราไปดูที่ตัวเหรียญเลยนะครับ อดีตเคยรุ่งขนาดไหน แล้วก็ปัจจุบันจะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะไปดูกันเลยครับ กับกราฟนี่นะครับ อดีตเคยพุ่งสูงสุดเลยนะครับ อยู่ที่ หกสิบสาม บาท ต่อหนึ่งเหรียญนะครับ แต่ตอนนี้ ตอนนี้นะราคานะปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบหก สตางค์แต่ว่าต่ำสุดลงไปถึง สิบแปด สตางค์เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันเลย อ่า ราคาก็คือไม่ถึงบาทนะครับ ว่าง่ายๆนะครับ ช่วงพีคน่าจะเป็นช่วง เดือนพฤศจิกานะครับของปีที่แล้วพีคสุดเลยนะครับ แล้วก็ ไหลตกลงมานะครับ จนน่าจะนิ่งสุดก็คือเดือนมกรานะครับสามประมาณช่วงเดือนมกราก็ราคาอยู่ที่หนึ่งบาท แล้วก็ไหลร่วงต่อลงมานะครับ ก็ในระยะเวลา ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ ตอนนี้ราคาก็ ต่ำสุดแล้วนะครับ จากแต่ก่อนที่คนคิดว่ามันจะฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับ แต่ก็ไม่สามารถฟื้นกลับมาได้นะครับ จากราคา หกสิบสาม บาทนะครับ จนต่ำต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด สตางค์แล้วก็ตอนนี้ณปัจจุบันตอนนี้ก็คือ ยี่สิบหก สตางค์เป็นไงบ้างครับ สำหรับ GameFi อ่า ก็ถือว่า โอ้โห วิวัฒนาการ <laughs> มันร่วงเร็วมากนะครับผม ก็วันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ที่จะมานำเสนอนะครับสำหรับวงจรของ GameFi นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีคลิปถัดๆไปนะครับ มานำเสนอยังไงก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นคลิปมา FUD หรือว่าเชิญชวนการลงทุนนะครับ ถ้าท่านอยากจะลองเล่นลองศึกษาอะไรก็ดู your own research นะครับ ศึกษาด้วยตัวของท่านเอง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ กับ ห้า GameFi อดีตเคยรุ่ง แต่ตอนนี้ร่วงราคาไม่ถึง หนึ่ง บาท ไปแล้วสวัสดีครับ